นักข่าวก็อยากฟังเหมือนกัน
คุณพูดสิ
นักข่าวก็อยากฟังเหมือนกัน
ถามหมึกอะครับหมึกน่าจะคุย
เอาซื้อทัวร์หน่อย20เว้ยนี่คือการครั้งการกินนังเงิน NTR เลยเหรอ เว้ยตายได้เนาะ
คุยไป
พี่มีผู้หญิง
ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พี่แม่ ใครเป็นคนปล้นครับ ใน MD อ่ะ
ผมครับนี่ครับพี่ผมก็
วิ่งหนีถูกปะ
อลิสวิ่งหนีค่ะอลิสวิ่งหนีแล้วเขาก็เลยยิงคนที่ไปกับอลิสก็คือกากินัง ตกมาแล้วเขาถึงไป
กากินังตัดสินใจว่าไงครับ
ผมเรียกไป4 ล้านครับพี่ใบ เหลือแล้วเขาต่อเหลือ2 ล้านก็เลยตกลง
ไม่เอาไม่เท่
พูดยากว่ะกับอลิสวิ่งหนีอะถ้าอลิสไม่วิ่งหนีก็คงโดนเหมือนกันอะ
ใช่ค่ะใช่อลิสไม่วิ่งหนีอลิสโดนอยู่แล้วเพราะว่าเขาลงมาเขาจงใจยิงอลิสเลย
ผมขอ 5M ได้ไหมครับ ไม่ลดครับไม่ลด
ถ้าลดก็แค่ตีครับ
เชี่ย มันเดือดที่อะไรกันวะสัตว์
ก็โดนเหมือนกันอะ
พวกแม่งเดือดที่อะไรกันวะ
คือ
กูต้องเดือดด้วยปะเนี่ย
ผมไปปล้นใช่ไหมครับ
โอเคกูเดือดด้วย
ผู้หญิงครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็น NTR ครับพี่
กูเดือดด้วย
ตอนนั้นผมแทงไปทีหนึ่งครับแล้วผมก็เห็นฮุดกากินังปุ๊บผมรีบวิ่งเลยครับพี่
ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะใส่ชุด
มันต้องรับความเสี่ยงครับถ้าคุณเลือกที่จะปล้น
ใช่
มันฟังไม่ขึ้นนะผมไม่ฟังด้วย
เฮ้ย
แป๊บนึงนะครับพี่เฮียกำลังมาครับ
กูเดือดจัง
ขอโทษนะครับอันนี้ใครเรียกช่างครับผม
โอ้ยมันใช่เวลาไหมล่ะช่าง
โทรหาแล้ว
เฮ้ยเขาเดือดกันอยู่ พี่ใบเดือดด้วย
ต้องเอาเป็นเหรียญแล้วมั้งกูว่าคุ้มกว่า มึงว่าปะ
อ่านชิ้นไปบ้าง
5M 5M คือจะต่อถูกไหมครับเดี๋ยวเราคุยกับตู้ก็ได้ครับงั้นนะ
วิปเปอร์อันนี้วิปเปอร์
รอเฮียมาก่อนก็ได้ครับพี่
กระเป๋า
มึงว่าปะล่ะมึงคิดเหมือนกูปะล่ะ
มึงสิโง่ไอ้เด้อกูต่อย
ถูกปล่อยความบ้า
แทงก็แทงดิ เฮียกูสนไหมกูสนปะเวลาใครแทง
ไอ้เชี่ย
สุดท้ายมึงกูโดนแทง
สุดท้ายแทงแก๊งกูถูกป่ะ
เอาไปดิ เอาเงินมา
มา
เอาเงินมา5 ล้าน คิวเงินเอามา
เหรียญไม่คุ้มกว่า5 ล้านจริงว่ะพี่
อะไรนะ เออ
ว่าเราน่าจะเติมกระสุนเข้าตู้ไหมว่าไง
ถูกไหมครับบีซีเดีย จริงจริง เหรียญคุ้มกว่า
ถามถูกคนนะมึง
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ติดอะไรครับเนี่ย ง่วงมากเลยตอนเนี้ย ไม่คุยกับเด้ละงอนมันวะ เด้ไม่เคยนึกถึงหรอกว่ามันมีอ่ะมันคิดถึงแต่ตอนมันลำบาก เบอร์ก็ไม่เคยจะทักโทรก็ไม่เคยจะโทร ช่างมันละกัน ตีสี่ตลอดใครนอนเนี่ยอด ไม่รู้ความเคลื่อนไหวเลยนะตีสี่ อดรู้ความเคลื่อนไหวเลยเด้อ
เขามีเรื่องอะไรกันวะ
แต่พี่อ้วนไม่ปรับวงด้วย พี่อ้วนไม่ปรับวงด้วย
ได้พี่ มึงอยู่ไหนนะมึงอยู่ไหนนะเออสูง
แพ้ไปนอนแล้ว
ขอข้าวหน่อย113
เขาไม่มีข้าวแล้ว ใครจะเอาใครจะเอา ใครเอาข้าวใครเอาข้าว ไอหมกแกงนี้ไม่ใช่
ไอชิน <coughs> ไอชิน ถ้าเขาแบบว่าไม่ยอมจ่ายแล้วเขาแทงเลยเหรอวะ
อะไรนะ
ไม่จ่ายแล้วแทงเลย
เฮ้ย
เชี่ย
ก็มันดิ แต่กูตะโกนอยู่นะ
ตะโกนแต่พี่ไอ้สัส
ก็แย่แหละใครมันทำอย่างนั้นวะ
น่าสนใจ
ของเยอะกว่าทำกฎเขาสภาพ ฟังให้ชัดนะ
กินข้าวไม่ได้เดี๋ยวมา
ฟังให้ชัดนะ
กินข้าวอ้าว
เสือกไอ้สัส มันยาอ่อนไอ้เหี้ย ไอ้ปล้นทำเหี้ยแหละ
อันนี้รอใครวะ
ถ้ากูไม่ให้ฟังมีเหี้ยอะไรปะ
เอ้ย
ห่วย อยู่ๆเสลอมาพิมพ์ปัญญาอ่อนป้าไอ้สัตว์ แก๊งกูไปปล้นมั้ง แม่งร้องกูโกรธปัญญาอ่อนสัตว์ กูด่าเสร็จแล้วกูค่อยแบนด้วย กูด่าเสร็จแล้วกูค่อยแบนด้วย แค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย
บีซีมาทำอะไรครับบีซี ใช่เรื่องบีซีไหมครับ
อุ้ย
ไปครับ
อุ้ย
บีซีจะเอาด้วยคน
โอ้โหเชี่ย
เดือดขั้นสุด
เรื่อง
เดือดขั้นสุด
มันเดือด
เดือดขั้นสุด
เป็นการกินกันครับ
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าขึ้นรถ
ขั้นสุดจริง
ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าขึ้นรถ
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
พี่ใบอย่าเลื่อน
คุยกับเขาว่าไงบ้าง
รอพี่ไป
แล้วบอสกูเดือดจัด ไม่ให้ตอบโต้หรอกไม่ให้ตอบโต้หรอก
ครับเฮ้ยพี่ขอฟังหน่อยนะ
อาตู้สวัสดีครับ
มาคุยเรื่องอะไรครับ
มาทำไมเยอะเนี่ยกากินัง
สวัสดีครับ
เรื่องเดียวกันครับอาตู้
มีคนบอกพี่ขอฟังหน่อยนะ
ผมโดนใช่ครับขอ
อุ้ย
ข้าวกินไหมขอข้าว
ขนลุกไปหมดแล้ว
เยอะซึ่ง4 5 6 7 คน มันไม่ใช่เรื่องของกากินัง
ปะ
หนูมีเปล่า
916
ไปไปพวกเองกลับไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กูไม่ดีเลยเลย
เออว่ะพี่ใบ
เรื่องเป็นไงบ้างครับ ฮัลโหลครับพี่
อลิสมาเล่าหน่อยอลิสมาเล่าอลิสมาเล่า
ฮะ คือเมื่อกี้อลิสไปขายปลากับเนี่ย
คุยเลยเพื่อนคุยเลยคุยเลย ไม่คุยกับเพื่อนผมนะครับเพื่อน
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ รู้ยัง
เออแล้วทีเนี้ยก็มีคนมาปล้น ก็มีคนมาเจตนาปล้นอะค่ะมายิงอะค่ะแต่อลิสหนี แล้ว
ฮัลโหลเบลอธิบายให้เขาฟังยังอะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่
อลิสหนี ก็เลยแล้วเขาก็เลยยิงคนหนึ่งตกลงมาซึ่งเป็นคนขับรถอะ เข้าใจใช่ไหมถ้าเราเกิดอลิสไม่หนีอลิสก็โดนปล้นถูกไหม ถูกไหมคะ อลิสไม่หนีคืออลิสก็โดนแทงแล้วก็โดนปล้นไปแล้วถูกไหม
ถามน้องคุณก็ได้ครับ คนที่ปล้นอ่ะ
เบลลองเล่าเหตุการณ์ได้ปะ
คือตอนไปใช่ไหมพี่
ถ้าไฟหลังโดนถ่วงน้ำ
ไอ้เปียกอะยิงผู้หญิงล้มใช่ไหมพี่พี่โดนยิงใช่ไหมครับ
ใครโดนท่านี้
ใช่ค่ะ
ตาย
แล้วผมลงไปแทงทีหนึ่งปุ๊บแล้วพอวันนี้ผมเห็นแก๊งใหญ่ครับพี่ผมก็เลยออกมาจากจุดนั้นเลยครับ แบบรีบขึ้นรถเลยครับ ผมบอกว่าผมพูดไปตัวหนึ่งครับบอกไม่เล่นครับพี่ไม่เล่นครับก็รีบออกมาเลยครับพี่
คือไอ้ตอนบอกว่าไม่เล่นนะคือไม่ได้ยินแล้วค่ะเพราะว่าลิดวิ่งหนีไปแล้ว
ใช่ครับผมก็วิ่งออกจากตรงนั้นเหมือนกันครับพี่ คือผมไม่รู้ว่าไอชุดบัสนี้ของเป็น NTR ครับผมไม่ได้สังเกตเลยพี่
ไม่เป็นไรครับ จบเรื่องนี้ผมขอ 5M ไม่ลด
พี่ใบเอาให้แล้วแพ็ค
แต่จังหวะนอนไม่เห็นชุดนะครับพี่พอลุกปุ๊บเป็น NTR ผมก็ออกเลยนะครับ
ในเมื่อเลือกที่จะปล้นนะครับก็ต้อง
ไม่เป็นไร อันนี้ผมก็ไม่เห็นชุดเหมือนกันครับ ว่าเป็น SMD ไม่เห็นชุด ไม่เห็นชุดจริง ไม่เห็นชุด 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 ก็ไม่เห็นเหมือนกัน ว่าเป็น SMD ไม่เห็นชุด ไม่เห็นชุดครับ ว่าเป็น SMD พอดีว่าสายตาสั้น จะประมูลอยู่แล้วทำไมไม่ทำตัวกันดีๆวะ งงวะ ตั้งแต่เรียวเซนแล้ว
ค่ะทาง NTR จะเรียกคนไหนมาคุยเป็นพิเศษไหมคะ
เอาคนที่ปล้นมาก็ได้ครับ
ตูนกลับมาเดือดแล้ว
ไม่น่าเกี่ยว เอาคนที่ปล้นมาเลยครับเพราะสุดท้ายแล้ว คนการว่าเป็นโจรอ่ะ มันไม่มีหรอกครับว่าแก๊งใหญ่แก๊งเล็กสุดท้ายแล้วมันไม่ทันหรอกครับ เพราะผมก็เคยเป็นโจรมาก่อน มันเกี่ยงมันเกี่ยงไม่ทันหรอกครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ยิงแล้วนู่นนี่นั่นแล้วแต่สุดแก๊งผมหนีไม่ทันเขาก็เอาอยู่ดี
เสือกไอ้เหี้ยโง่อย่าเสือกเข้าใจปะ
สุดท้ายแล้วเจตนาของโจรก็คือการปล้นอยู่ดีครับ มันไม่ทันหรอกครับ ผมรู้ดีว่าใครเขาเล่น
มาให้หมด อยากมา <coughs> มึงจะได้ดูโฆษณาช่องกูด้วย กูจะได้ตังค์อนุญาตให้พิมพ์ด่าได้หนึ่งที พิมพ์ด่าหนึ่งทีเสร็จแล้วกูด่ามึงคืนถือว่าแฟร์เท่ากัน แล้วมึงก็ออกจากช่องกูไปซะเชี่ยโง่
อันนี้กระเป๋าเลย
อะไรกระเป๋า916ค่ะ
อ่ะเสือกคุยเลยอ่ะมาดิกูด่าเสร็จกูแบนแค่นั้นเนี่ยแล้วแต่ไม่เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยว ไม่ต้องน้อง แผนนี้พี่รับเอง แผนเดี๋ยวพี่รับเองน้อง
เอามาหมดแล้วน้องไม่ทัน
อ๋อใช่เหรอ
ถือเป็นค่าเสียเวลาให้อดีตแล้วกัน
พี่แม่เรียกอะไรแม่
เดี๋ยวโรจัดเองแผนเนี่ย
ไม่ผมขอถามหน่อยดิเราไม่รู้หรอกว่าแก๊งเราจะประมูลรถอ่ะ
รู้ครับพี่
เราทำไมเรายังเลือกไปปล้นอยู่
916ค่ะ916
เขาปรับเป็น10 นาทีนะถือว่าเพิ่มความอึดอัดในใจสักนิดนึงแล้วกัน
พี่ตอกับ
พี่รีบอะไรพี่
ทำไมเราทำอะไรไม่ค่อยคิดนึกถึง
กดรอสัก10 นาทีแล้วกันก่อนพิมพ์นะเดี๋ยวมาเพิ่มความอึดอัดนิดนึงแล้วกัน
พวกผมก็ไม่เคยยุ่งอะไร
ตะเหลยไอ้เหี้ยมึงจะพิมพ์เหี้ยอะไรอ่ะกูบอกให้นะถ้ามึงฟังนะ พวกกูไม่ได้ทำ
แต่ทำไม
พวกมึงทำพวกกูไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจ
ทีพวกกูเอาคืนมาบอกพวกกูกดปัญญาอ่อนไอ้ควาย
ผม
มึงเห็นพวกกูตีกันจนจะหมดแก๊งไหมก็พวกกูปล้นด้วยนั่นแหละพวกกูเลยโดนไง
หัวแก๊งไง
มึงปล้นพวกกูมึงก็ควรโดนปะ ไอ้เหี้ยมึงดูดิดูให้เข้าใจดูให้รู้เรื่องไอ้เหี้ยโง่ ไม่ใช่จะพิมพ์อย่างเดียวเก่งมากมั้งสัตว์ช่องแชทอ่ะ คุย น่ากลัวชิบหาย
ไปคุยกันเองเลยครับว่าจะ
พี่มึงคนเล่นเขายังไม่เดือดเหี้ยอะไรเลย
เพราะผมไม่ได้ติดเรื่อง
มันคุยอะไร
พี่เรียกไป5 ล้านนะตู้
ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ตามใจตู้เลย
อยากปกป้องมากๆเท่จ้า
เองก็ได้ครับว่าจะเอาไง
สลือ
ผมได้หมดอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้มีติดภาระอะไรที่ต้อง น่าเป็นห่วงอยู่แล้วไง แต่แค่สงสัยไงว่าทำไม ยังกล้าปล้นอยู่ทั้งที่แก๊งเราก็ต้องประมูลรถ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมเรียกเฮียมา
ครับเดี๋ยวลองงั้นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเขาดูเป็นเขาดูรู้เรื่องเขาก็ดูเป็น พวกตัวเสลอก็เสลอชิบหายยังไม่เข้าใจ มึงจะอินเหี้ยอะไรนักหนาวะ ปัญญาอ่อนชิบหาย ไม่เข้าใจพวกมึงจริงวะ หรือคิดว่าพวกกูกดมากมึงก็สอบเข้าประเทศมาก็ได้มาตีพวกกูก็ได้ เออตีพวกกูแตกก็ได้ให้เก่ง
ๆชอบตีกลองเหรอเป๋อ
มึงเป็นรวมๆกันมามึงมาสอบเข้าประเทศก็ได้แล้วมาตีพวกกู
ชอบตีกลองเหรอ
พี่ใบเขาจบกันไปแล้วพี่
เออไงมันแค่เกมมึง มันแยกแยะกันไม่ได้เหรอวะ ไอ้สัตว์ ยาอ่อนชีพหาย ขอบคุณบีดครับสตอน
กากินังโดนปล้นเหมือนกันเหรอกากินังเอาว่าไงอ่ะ
โดนยิง
อะไรนะครับประตู
กากินังว่าไงโดนมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับก็นั่งไปด้วยกันครับมีแม่กับ
ว่าไงอ่ะ
ตอนแรกผมเรียกไป4 ล้านครับแล้วเขาต่อเหลือ2ผมก็เลย ไม่ติดใจอะไรก็เลยให้ไปครับเห็นเขาจะเข้าประมูล
อ๋อ